เงินดิจิทัลได้เมื่อไหร่ อ่าไม่รู้แต่ถ้าเป็นเงินหมื่นเนี่ยได้ภายในเดือนกันยายนเดือนหน้าเนี่ยแน่ๆเฉพาะกลุ่มเปราะบางแล้วก็ผู้พิการ กลมๆประมาณสิบห้าล้านคนยังไงก็ต้องได้แน่ เอายืนยันแล้วจากผู้อำนวยการสำนักงบประมาณว่าทัน อ้าว นี่ ท่านผู้ชม อ้าวนี่ให้ดูเลย กลุ่มเปราะบางคนที่ถือบัตรคนจน อานิสงส์จากพลเอกประยุทธ์นะเนี่ย มีบัตรคนจนเอาไว้เนี่ยบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ แล้วก็สามารถจะโอนเงินเข้าไปที่บัตรนี้แล้วก็ไปใช้จ่ายได้เลยทันที หนึ่งหมื่นบาท อาพี่ยุทธแต่งหน้าทำไมแต่งแล้วเหมือนเดิม เขาตบแป้งมาให้มันมัน ใช่ไหม ไหน มีข่าวปิดไมค์จันนันทนาไหมครับพี่ยุทธมีค่ะใจเย็นๆ เรื่องเล่าเช้านี้มันต้องมีความหลากหลายของข่าว ใช่ไหม
ค่ะ
อาจจะต้องการเมืองก็เอาไว้กลุ่มหนึ่ง
โอ้ยเปียก
อ้าว ไหน เคส iPad สวยดีไปซื้อแล้ว อันนี้ไม่ใช่ของผม
ของพี่ฮง
อ่าไม่ใช่ของผม อ้าวเดี๋ยวรอก่อน เออ ไม่มีบัตรนะรู้หลังเป็นอ้าวผู้ เขาเรียกว่าผู้ถือบัตรอะแต่ว่าความจริงปัจจุบันมันอยู่ในบัตรประชาชนแล้ว
ใช่ ใช่ค่ะ
เขาสำรวจล่าสุดจริงๆมีตัวเลข สิบสี่จุดเก้า ล้านคนนะ
ค่ะ
เออ
ค่ะ
ผมติดอยู่ข้อเดียวเดี๋ยววันนี้ไปถามต่อเถอะ ไปถามต่อ คือ เขาจะนับคนที่ลงทะเบียนแล้วด้วยไหม หมายถึงต้องมากรองไหม
อ๋อ
หรือให้ไปหมดเลย
ใบว่าให้หมดเลย ถ้าดูจากตัวเลขคือใครที่มีบัตร
กลุ่มเปราะบางให้หมดเลยไหมหรือเอาเฉพาะกลุ่มเปราะบางที่ลงทะเบียนแล้ว
อ่า ใบว่าให้หมด
ฮะ
เพราะว่ามันมีตัวเลขอยู่แล้วไงคะ ไม่ต้องเริ่มอะไรใหม่เลย ก็คือที่มีอยู่
ถ้าเกิดต้องเอามากรองแปลว่าใครไม่ลงทะเบียนถึงจะเป็นกลุ่มเปราะบางก็ไม่ได้อย่างนั้นคงไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่น่าใช่
เนี่ย
ค่ะ
คือความจริงคุณภูมิธรรมคุณจุลพันธ์คุณเผ่าภูมิ ท่านก็รักษาการไม่ใช่รักษาการด้วยมีอำนาจเต็มนะ
ค่ะ
พูดให้ชัดเถอะ
ค่ะ
จริงไหม จะอ้ำอึ้งทำไม ทำในนามของครม.ปัจจุบันก็ได้นี่ถูกไหม
อืม
อย่างที่ผู้บัญชาการสำนักงบประมาณบอกอ่ะ
ค่ะ เพราะว่าครม.มีอำนาจเต็มค่ะ ดังนั้นน่ะ ยังไงก็ทันขึ้นอยู่กับว่ารัฐบาลเขาจะใช้วิธีไหน มันมีวิธีอยู่แล้ว
เออจะรัฐบาลชุดนี้ก็ทำได้
ใช่ เพราะว่าไม่ใช่รัฐบาลรักษาการ ครม.มีอำนาจเต็ม
ถูกไหมกว่าท่านนายกจะแถลงนโยบายเสร็จนะ มันจะไม่ทันนะ
นู่น
หรืออย่างน้อยความชัดเจนต้องต้องปรากฏใช่ไหม
ค่ะ
เออ หรือยังไง
ทำไมไม่ให้หมดเลยคะข้อมูลก็มีอยู่หมายถึงบัตรคนจนใช่ไหมคะ
อ่า
น่าจะหมดแหละน่าจะหมด
อ่าแอปกรุงศรี Android มีปัญหามาสองวันแล้วรับทราบฮะเมื่อวานนี้เห็นวุ่นวายกันนะ
แอปกรุงศรีของโทรศัพท์ระบบ Android
ของ Android ของ Android อ่ะนี่ผมจะบอกให้ตัวเลขผู้ถือบัตรคนจนขออนุญาตเขาสักนิดหนึ่งเมื่อวานนี้บังเอิญว่าครม.เขามีมติ เติมเงินเข้าไปในบัตรคนจนน่ะเพราะได้อยู่แล้วเนี่ยถูกไหม ก็เลยทำให้รู้ตัวเลขในน้องใบว่าปัจจุบันนะ ประชาชนที่มีสิทธิ์ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ย สิบสี่จุดเก้า ล้านคนน้องไบรท์ สิบสี่จุดเก้า ล้านคน อ่ะน้องคิดว่าได้หมดไหม
หมด โดยอัตโนมัติด้วยใบว่าไม่ต้องลงทะเบียนใหม่เพราะว่า
ฮะ
มีมีอยู่แล้วอยู่ในระบบมีข้อมูลอยู่แล้วก็เงินก็ใส่ลงไปเลย
เอาหรือว่าไม่อยากได้ไง
อ๋อ
เหมือนตอนที่ทำดิจิทัลวอลเล็ตจำได้ไหม
ค่ะ
ว่ามีปกติแล้วจะมีสัก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่เกิน ที่จะบอกรับสิทธิ์ไง
อ่าหมายถึงคน
จำได้ไหม
อ่ะใช่คนมีสิทธิ์ห้าสิบล้านคนแต่ลงทะเบียนจริงๆคือที่จะเอาจริงๆอาจจะมีสี่สิบห้าล้านคน
เออจำได้ไหมอ่ะ
เป็นตัวเลขทุกๆโครงการของรัฐที่ผ่านมาจะประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
อันนี้ต้องถามต่อคือโทรศัพท์ไปถามตอนนี้ท่านก็ไม่บอกบอกรอก่อน ยังไม่แถลงนโยบายแต่ตอนนี้มีอำนาจเต็มไม่ใช่เหรอ เอาให้ชัดกันไปเลยเถอะ ใช่ไหมอ่ะเพราะก็มาปฏิเสธแล้วนี่คุณยอมท่านนายกแพทองธารก็รับแล้วนี่ว่าคุณพ่อได้ฟังไปอ่ะ
ค่ะ
ใช่ไหม
อืม
เออ
ค่ะ
ผู้อำนวยการสำนักงบประมาณก็ยืนยันแล้วนี่
ท่านยืนยันว่าคือถ้าในระดับนโยบายชัดระดับหนึ่งแล้วเนี่ยว่าจะให้กลุ่มเปราะบางซึ่งสมมุติตัวเลขกลมๆประมาณสิบห้าล้านคนก็คือจะเป็นคนที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐสิบสี่ล้านคนแล้วก็ผู้พิการอีกประมาณหนึ่งล้านคนก็ไล่เลียงเลยนะคะเรื่องของการตั้งงบประมาณปีหกเจ็ดวงเงิน
อืม
หนึ่งจุดสี่สอง แสนล้านเนี่ยมันก็จะแบ่งออกเป็นงบรายจ่ายเพิ่มเติมกลางปีหกเจ็ดอันนี้ หนึ่งจุดสองสอง แสนล้าน
อ่า
แล้วก็มีงบกลางสำรองจ่ายปีหกเจ็ดเบื้องต้นเนี่ยวงเงินประมาณ สองหมื่น กว่าล้าน
อืม
แต่ตัวเลขที่แน่นอนเดี๋ยวรอกระทรวงการคลังเขาสรุปมาอีกครั้งหนึ่ง
อืม
ทีนี้นักข่าวก็เลยถามว่ามันเป็นไฟบังคับคือต้องแจกให้กับกลุ่มเปราะบางภายในเดือนกันยายนนี้ใช่หรือไม่
อืม
คุณเฉลิมพลเพ็ญสูรผู้อำนวยการสำนักงบบอกใช่ และท่านก็บอกว่าทันอยู่แล้วเพราะมันมีการลงทะเบียนชัดเจนดังนั้นโอนเงินได้ทันอยู่แล้ว
ลงทะเบียนนี่คงจะหมายถึงบัตรคนจนน่ะ
ค่ะใช่
ใช่ไหม
ใช่ลงทะเบียนบัตรคนจนคือมีข้อมูลอยู่แล้วมีตัวเลขอยู่เท่านี้อยู่แล้วอะค่ะ
เออ เออ
เออทีนี้ก็ถามต่อไปอีกว่านี่ถ้าครม.ใหม่ล่าช้ามันจะไปกระทบกับการแจกเงินกับกลุ่มเปราะบางเดือนกันยานี้ไหม
อืม
ท่านก็บอกว่ารัฐบาลทราบถึงช่วงเวลาแล้วก็เข้าใจข้อนี้ดี
อืม
เอาถามตอบอีกเลวร้ายสุดสมมุติแจกไม่ทันมันจะเกิดอะไรขึ้น ท่านก็บอกวิธีทางงบประมาณเนี่ยเงิน หนึ่งจุดสี่สอง แสนล้านถ้าจ่ายไม่ทันเดือนกันยาเงินนั้นจะทำอะไรไม่ได้เลยก็ต้องพับไปไม่ได้ใช้ตกไป
ไปตั้งงบใหม่ปีหกแปดก็ไม่ได้แล้วเพราะตอนนี้มันอยู่ในกรรมาธิการอ่ะ
ค่ะ
ตั้งยังไง
ใช่ คือต้องไปตั้งงบประมาณในปีงบประมาณใหม่ท่านบอก
ใช่ไหม
ค่ะ
เอออันนี้
แต่ทั้งหมดทั้งมวลท่านบอกผมว่าทัน ไม่เกิดปัญหาหรอก เพราะอย่าลืมว่ารัฐบาลปัจจุบันไม่ใช่รัฐบาลรักษาการ คอรอมอมีอำนาจเต็มดังนั้นเขามีวิธี ขึ้นอยู่กับว่ารัฐบาลจะทำด้วยวิธีไหน
เออเนี่ย ใช่ไหม เออแปลว่ากลุ่มเปราะบางได้หมดทุกคนนะน้องไบร์ทตีความอย่างนั้นใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แต่ตราบใดพี่ยังไม่ได้ยินจากคุณเผ่าภูมิคุณจุลพันธ์หรือท่านนายกภูมิธรรมปฏิบัติหน้าที่นายกพี่จะยังไม่เชื่อ แถลงได้แล้ว ใช่ไหม
คนรออยู่ใช่ไหมคะ
เออเพราะว่าถ้าเกิดไปเอาเฉพาะที่ลงทะเบียนมันก็จะมีคนถือบัตรสวัสดิการที่ยังไม่ได้ลงน้องว่ามีไหม เยอะด้วย
อืม
เพราะตอนนี้ลงทะเบียนทางรัฐอ่ะ
พยักหน้ายังไม่ผ่านกัน ค่ะ
อ่าสามสิบเอ็ดล้านคนโดยประมาณ
ค่ะ ที่ลงไปแล้ว
ถูกไหม เออแถลงเถอะ ใช่ไหม
ค่ะ
คือเดิมตามโมเดลเนี่ย จะให้มีการลงทะเบียนซึ่งถือว่าพอยี่สิบสองกันยาแผนเดิมนะ
ค่ะ
รัฐตอบรับ
อืม
ว่าอาคนที่ลงทะเบียนขอรับสิทธิ์คุณได้รับสิทธิ์นั้น เดิมเนี่ยรัฐบาลถือว่า ตกลงสัญญากันแล้ว ใช้งบประมาณปีหกเจ็ดได้
ค่ะ
ถึงแม้ว่าจะไปได้กันจริงๆเมื่อพ้นสามสิบกันยา แต่เข้าใจว่าท่านนายกแพทองธารคงจะกังวล หลังจากปรึกษากับคุณพ่อแล้ว ว่า ฝ่ายค้านเขาบอกกันนะ มันผิดกฎหมายนะ ใช้งบประมาณข้ามปีแบบนี้ ตั้งพรบงบประมาณเพิ่มเติม กฎหมายระบุเอาไว้เลย การเสนองบประมาณเพิ่มเติมมันต้องมีเหตุที่ไม่สามารถจะรองงบประมาณปีต่อไป อ้าว
ค่ะ
แล้วถึงเวลา คุณจะไปให้ใช้ปีต่อไปทำไมคุณไม่ทำปีต่อไป
อืม
มันจะมีความเสี่ยงเดี๋ยวจะมีการร้องมีคดีความเกิดขึ้นเข้าใจว่าเลยตัดสินใจอ้าว งบประมาณปีหกเจ็ดแสนสองหมื่นกว่าล้านบวกกับที่บริหารงบกลางอีกสองหมื่นกว่าล้าน จ่ายเป็นเงินสดไปเลย
ค่ะ
แล้วเฟสสองค่อยมาว่ากัน
ค่ะ
อันนั้นเนี่ยเดี๋ยวพอ จ่ายบัตรคนจนหมายถึงกลุ่มเปราะบางกับผู้พิการเสร็จสรรพ เอาชื่อไปเทียบเคียงว่าใครได้ไปแล้ว
ก็ตัดออกไป
แล้วถึงตรงนั้นลงทะเบียนต่อไปไหม
อืม
ฮะ ใช่ไหม
เพราะว่ายังไม่ได้บอกเลยว่าใครผ่านเกณฑ์ไม่ผ่านเกณฑ์น่ะใช่ไหมคะค่ะ
อ่าใช่ไหม แล้วก็ถึงวันนั้นถ้าจะให้ ระบบบล็อกเชนทันไหม
เออ
ถ้าเสร็จก็ใช้ดิจิทัลวอลเล็ต
คุณทักษิณพูดแล้ว
อ่าเพราะไปเดินผ่านมาได้ยิน
ค่ะ
อย่างที่บอก อ่าผมก็เลยนำเสนอเรื่องนี้ด้วยความสงสัยอันนี้ท่านผู้ชม บอกเข้ามาผมก็ไปถามให้นะ เอ่อ คนพิการ เนี่ยผลของการไม่แถลงเนี่ย ผมเข้าใจว่ามันจะมีคนถือบัตรคนพิการอยู่
อืม
ใช่ไหม คนพิการน่ะ
เนี่ยตัวก็เห็นบอกตัวเลขประมาณล้านคน
เอามันมีเนี่ยบัตรสิทธิคนพิการน่ะ
ค่ะ
มีอยู่นะ อ่า นี่เห็นไหมคนพิการแต่ยังไม่ได้ลงทะเบียนจะได้ไหม หมายความว่าไง ลงทะเบียนเป็นผู้พิการหรือลงทะเบียนทางรัฐ
คือถ้าลงทะเบียนเป็นผู้พิการเอาไว้แล้วเนี่ยขึ้นทะเบียนกับรัฐเอาไว้ว่าเป็นผู้พิการเนี่ยใบว่าได้
เนี่ยเป็นการคาดเดาของเราทั้งนั้นเลยนะ
ค่ะ
ฮะ